อุ่นจะมาล้างจมูกนะคะ
ล้างจมูกค่ะ
พร้อมยังคะ
ไหน
พยายามส่องมาใกล้ๆหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ
อ่า อ่าอ่าเดี๋ยวป้าทำให้ อ่ะก็มาก็มาค่ะ หนึ่งสองอืดย้าย <laughs> จะเอ้ยเช็ดมูกกันนะคะ เก่ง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  อีกทีนะ
ตบมือ ยายตบมือด้วยนะคะ
อ่าข้างข้างนี้ข้างนี้หนึ่งสอง
เก่งจังเลยค่ะ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ยิ้มหวานค่ะ ส่งจูบด้วยค่ะ ชิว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 
เย้ อีกทีนะคะ เอาใหม่อีกทีนะคะ
ค่ะอีกทีค่ะ
หนึ่งสองเออ
ง่ายๆค่ะ
อุ้ย
ง่ายๆง่ายๆอ่ะยิ้มหวานกันค่ะ
น้ำน้ำออก ออกจมูกเลยเหรอ อีกครั้งนะคะ
ยิ้มหวานค่ะ ไออุ่นคนเก่งค่ะ เช็ดจมูกแล้วค่ะ
อืม
เช็ดเองด้วย
เช็ดตรงนี้ด้วยเอออีกข้างหนึ่งนะคะหนึ่งสองเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิหนึ่งสองเออไป
สองสามค่ะ อู้ พุ่งพรูดเลยค่ะ
ย่า โอ้โหเช็ดหน้าเช็ดหมูก
เช็ดหน่อยค่ะ โอ้โห
โอ้โห
ตบมือให้หน่อยค่ะ ตบมือให้ไออุ่นหน่อยค่ะ
อ่า อันนี้เหรอเอ้ยมันใช่เออทำมาทำทำเองอะทำแบบไหน
อืม เดี๋ยวโตแล้วหนูจะทำเอง
ใส่หมวกใส่หมวก ทำสิลูกทำสิ บ๊ายบาย